พระปิดตานำโชค ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มรดกแห่งพุทธศิลป์และความศรัทธาอันล้ำค่า จากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ผู้ทรงพระเมตตาธิคุณอันประเสริฐ กำเนิดจากผงวิเศษของหลวงพ่อแก้ว พระเกจิเรืองนาม แห่งโชคลาภและเมตตา ผสมผสานรักโบราณตามตำรับที่สืบทอดมายาวนาน พุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์นำพาโชคลาภและความสำเร็จ ด้วยพิมพ์ตุ๊กตาล้มลุก สัญลักษณ์แห่งความมานะอุตสาหะ ปิดตาด้วยเมตตา อวยพรความเจริญงอกงามตามพระนาม เจริญ อันเป็นนามเดิมของพระองค์ กดพิมพ์ด้วยศรัทธาและความประณีต ผสมผงวิเศษจากหลวงพ่อแก้ว จุ่มรักหลายชั้นตามสูตรดั้งเดิม สร้างสรรค์เป็นพุทธศิลป์ที่ทรงคุณค่าและหาได้ยากยิ่ง จากวัดบวรนิเวศวิหาร สถานที่ประทับของสมเด็จพระญาณสังวร สู่ใจผู้ศรัทธา มรดกแห่งพุทธคุณที่คงอยู่คู่กาลเวลา สัมผัสพลังแห่งศรัทธาที่ผู้บูชาหลายท่านได้ประสบพบเจอ นำพาความสำเร็จ ความก้าวหน้า และการคุ้มครองชีวิต สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่เสื่อมคลาย ขอเชิญอาราธนา พระปิดตานำโชค ร่วมสืบสานศรัทธา และรับพรแห่งความเจริญงอกงาม